ละครชีวิตรัก ซินเดอเรลล่าตอนที่2มาดามมินอร่าอิดนาระอาใจกับลูกสาวที่ทะเลาะเบาะแว้งกันจึงพยายามหาหนุ่มๆลูกของเหล่าเพื่อนๆให้มาที่บ้านแต่พอพวกเขาเจอกับซินเดอเรลล่าก็เปลี่ยนความสนใจไปในทันที คุณปีเตอร์มาแล้วล่ะคะเนี่ยพริสซิลล่า เตรียมอาหารเอาไว้เยอะแยะเลยค่ะพริสซิลล่าทำเองกับมือตื่นมาตั้งแต่ตี 4นะคะ โอ้โห ผมชักอยากกินแล้วสิครับฝีมือของคุณพริสซิลล่า โอ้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 คุณปีเตอร์ค่ะ ฉันก็ช่วยพี่พริสซิลล่าทำนะคะรับประกันความอร่อย ของฉันนะทำสปาเกตตี้นะคะรับประกันว่าอร่อยมากเหมือนกัน อุ๊ยไปกินพิซซ่าดีกว่าค่ะคุณปีเตอร์เพราะว่าเนี่ยอนาตาเซียทำพิซซ่าหน้าทะเลอุ้ยมีกุ้งมีปลาหมึกมีทุกอย่างเลยค่ะ ฉันทำอร่อยกว่า ฉันทำอร่อยกว่าฉันทำอร่อยกว่า ยินเสียงไนติงเกล ลาลาลา ยินเสียงไนติงเกล เอ๊ะ เสียงใครร้องเพลงนะครับ อ๋อคนใช้ที่บ้านนะคะไม่มีอะไรคุณปีเตอร์อย่าไปสนใจเลยนะคะ โอ้โห เสียงเพราะมากเลยนะครับเสียงเพราะขนาดนี้หน้าตาจะสวยสักแค่ไหน โอ้ยอย่าไปดูเลยค่ะคุณปีเตอร์ทุเลศลูกกระตาแม่คนนี้ขี้ริ้วขี้เหร่จนเราสองคนต้องตั้งชื่อว่าซินเดอเรลล่าแปลว่าสาวน้อยในฐานนะคะโอ้ยน่าขำจริงไหมพี่พิซิลล่า จริงจ้ะจริงอย่างมากเลย คุณพิซิลล่า ให้ฉันเอาชาไปเสิร์ฟเลยไหมคะ โอ้โห สวย สวยมากจริงๆ สวยกว่าคุณสองคนรวมกันอีก อ้ายนี่ว่าพวกเราเหรอไปให้พ้นเลยนะไอ้ปีเตอร์ ฉันไม่ไหวแล้วนะอนาตาเซีย ฉันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะพี่ผู้ชายที่มันชอบเราสุดท้ายก็หันไปชอบนางพิซิลล่ากันหมด เราจะต้องจัดการมันขั้นเด็ดขาดไม่อย่างนั้น มันเหมาผู้ชายทุกคนในเมืองนี้แน่ จัดการยังไงล่ะ สาดน้ำกรดมันดีไหม โอ๊ยโหดร้ายไปฉันไม่กล้าหรอก แม่เลี้ยงของซินเดอเรลล่าเห็นลูกอยู่ในความทุกข์ใจก็แสนจะสงสาร จึงไม่ยอมให้ซินเดอเรลล่าออกมาเจอผู้คน ล้างจานอยู่ในนี้ห้ามออกไปไหนเข้าใจไหมซินเดอเรลล่า ค่ะคุณแม่เลี้ยง ซักผ้าเสร็จผ้าม่านผ้าห่มผ้าปูรองเท้าซักซะ ค่ะคุณแม่เลี้ยง แล้วก็ทำอาหารมาให้พวกเรากินอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นอาหารว่างในแต่ละมื้อแล้วก็อาหารรอบดึกด้วย ค่ะคุณแม่เลี้ยง ดี แม่ ทำไมแม่ให้นางซินมันทำงานทั้งวันเดี๋ยวมันก็ตายเราได้เสียเงินจ้างคนใช้แน่ มันก็จะได้ไม่มีเวลามาแย่งแฟนพวกแกไงล่ะ โอ้ยแม่นี่ฉลาดจริงๆหลักแหลมมาก แน่นอนอยู่แล้วไม่งั้นฉันจะเป็นแม่แกได้ยังไง ซินเดอเรลล่าทำงานหนักทั้งวันจนเริ่มจะหมดแรง สัตว์น้อยใหญ่ที่ซินเดอเรลล่าเคยให้อาหารต่างก็แสนจะสงสารซินเดอเรลล่า เฮ้ย เหนื่อยจังเลยบ๊อบบี้ ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยเหนื่อยอะไรขนาดนี้เลยทำงานตั้งแต่ตื่นจนถึงเดี๋ยวนี้เลย ฉันคิดถึงพ่อกับแม่จัง ฮ่าพูดกับแกแกก็คงจะไม่รู้เรื่องสินะ เหนื่อยเวลาเราเหนื่อยฉันว่าเรามาร้องเพลงกันดีกว่าไหม ยินเสียงในติงแก้ว ยินเสียงในติงแก้ว เสียงใครอ่ะเพราะจังเลย โอ้ยคุณแดเนียลไม่มีอะไรค่ะฉันว่าคุณหูฝาดไปแล้วเราออกไปนั่งรถเล่นกันดีไหมคะไม่ต้องอยู่ที่บ้านหรอก ก็ได้ครับ คุณอยากไปไหนบอกผมมาได้เลยผมตามใจทุกอย่าง อุ้ยน่ารักถ้าอย่างนั้นเรารีบไปกันดีกว่านะคะ โหยแม่น่ะพี่พิซิลล่ามีแฟนแล้วแล้วหนูล่ะหนูไม่ยอมนะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอ่ะ เอานะพี่แกขายออกมีคนมาคบด้วยก็ดีแล้วต่อไปเวลาแม่ชวนลูกชายใครมาที่บ้านแกก็เลือกเอาเลยไงว่าชอบใคร อุ๊ยจริงด้วยนะคะแม่แหมแม่นี่ฉลาดจริงๆ เอ๊ะ ใครมาเคาะประตูเนี่ย ไปเปิดสิไป ได้ค่ะ โอ๊ะ มีอะไรยะแก่ๆแบบนี้มาจีบฉันฉันไม่เอานะเชิญไปจีบแม่เลย แก่ๆแบบแม่เธอฉันก็ไม่เอา หืมว่าแม่ฉันแก่เหรอ เอาละเอาละ วันนี้ที่ฉันมาเพราะจะเชิญพวกผู้หญิงทุกคนในเมืองนี้ ไปงานเลี้ยงเต้นรำที่พระราชาจะทรงจัดขึ้นเพื่อเจ้าชาย ฮะ เป็นงานเลี้ยงเต้นรำจริงเหรอคะ ใช่แล้ว งานเลี้ยงเต้นรำของเจ้าชายเชิญผู้หญิงทุกคนในเมืองนี้ มีความลับจะบอก ถ้าเจ้าชายขอหญิงคนใดเต้นรำ คนนั้นก็จะได้อภิเษกสมรสเป็นราชินี คู่กับพระองค์ในภายภาคหน้า ว้าย พี่อนาตาเซียมีแฟนแล้ว แม่ก็แก่งักแล้ว ฉันก็มีสิทธิ์คนเดียว ว้าย ตื่นเต้น แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า อะไรเหรออนาตาเซีย ลุงทหารคนเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะเชิญผู้หญิงทุกคนไปงานเลี้ยงเต้นรำของเจ้าชายจ้ะแม่ งั้นเหรอ วิเศษ ถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบไปเตรียมชุด ไม่ต้องเผื่อพี่พิซิลล่านะแม่ ไม่ได้ พิซิลล่าก็ต้องไป เผื่อเจ้าชายไม่สนแกก็ยังเหลือพี่แก แต่หนูสวยกว่าตั้งเยอะนะแม่ งานเลี้ยงเหรอ ว้าว แม่เลี้ยงคะ ขอฉันไปด้วยคนได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ เขาบอกว่าเชิญหญิงสาวทุกคนในเมืองนี้ เพราะฉะนั้นเธอก็มีสิทธิ์ซินเดอเรลล่า ขอบคุณ ขอบคุณค่ะแม่เลี้ยง ขอบคุณ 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 จบไปแล้วนะคะสำหรับซินเดอเรลล่าตอนที่2ค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าซินเดอเรลล่าจะได้ไปงานเลี้ยงเต้นรำหรือเปล่า ทำไมแม่เลี้ยงถึงอนุญาตให้ไปง่ายๆ ใครรู้คอมเมนต์บอกเลยนะคะ